ขอกราบสวัสดีสวีดัสสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมช่อง เจ จี โอ ที วี เช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม
ที่มี
จี ที เอ San Online Serve Long Life นะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเนาะโอ้โหบอกเลยว่า
ยังเก็บไว้
ก็สตรีมทุกวันตอนเย็นนะครับผมยกเว้นเสาร์อาทิตย์เนาะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์พักสตรีม
ความจำที่เคยเก็บไว้ตั้งแต่ตอน
สตรีมบ้างเวลาเหงาเนาะประมาณนี้แหละ
ยังคงอยู่เพิ่งเข้าใจว่าความเดียวดายมันเหงา
เดี๋ยวขอเงียบไปหนึ่งนะ
เพียงใดเมื่อเธอ
ดีครับสวัสดีครับพี่ชายมาแล้วมาแล้วครับผมสวัสดีครับบูมเกมเมอร์สวัสดีครับสวัสดีครับผมอุ้ย
แต่ยังมีหนึ่งคำถาม
สวัสดีครับผม
ที่ฉันไม่เข้าใจเป็นหนึ่งคำถาม
โอเค อ่ายี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็นอ่าห้าสิบใช่ไหมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณดูสี่คนด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะ
ยังคงตอบไม่ได้ เหตุใดเธอต้อง
อย่าลืมแชร์ลงเพจอ่าลองเอ้ยแชร์ลงกลุ่มลองไลค์ด้วยนะครับผม
เรา ที่สวยงาม
โอเคเข้าสู่ระบบได้เฉย
จางหายไปตอนไหน
อี พีทุกอาชีพอยู่ที่สี่หรอ
เพราะอะไร
เอ่อจุดเกิดเด็กใหม่
คำถามยังค้างใจ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อเอ่อซื้อน้ำ
สักครั้งได้
ซื้อน้ำกันดีกว่า
ไหม
ใครเนี่ย
กลับมาตอบคำถามที่มี
โอเคเดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำกันดีกว่าปะ
ที่รู้
รถโดเนทมีกี่คันวะเนี่ยอ๋อทำไมคนดูลดน้อยลงอ่ะตอนนี้คนดูห้าสิบเอ็ดเอ้ยตอนนี้คนเล่นห้าสิบเอ็ดหรอ
เพราะอะไรเหตุใดเธอต้องไป
เอ่อสตรีมเอ่อสตรีมช่องเอ่อ
รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหนเพราะ
เจโจ ทีวี
อะไร
All the gang
คำถามยังค้างใน
All the ground เอ้ย All the ground เอ้ย All the จับ All the จับ
อยากขอสักครั้ง
โอเค
กลับมาตอบ
เดี๋ยวผมขอไปซื้ออาหารกันดีกว่าเมื่อวันนี้ไม่ได้ไปซื้ออาหารด้วยฮะต้องไปซื้อน้ำด้วยช่วงเนี้ยรายแรกครับผมพี่อยู่ เอฟ บี ไอ ไหมพี่อยู่ เอฟ บี ไอ ครับผม
ที่
เนี่ยหน่วยต่อต้านก่อการร้ายก่อการร้าย เอฟ บี ไอ ซูซูชิสตรีมออเดอร์จับโอเคอัปเดตกระเป๋ายังไงโอ้โหใช่หรอครับผมตอนนี้เป็น เอฟ บี ไอ อยู่เมื่อเช้านี้ก็หามีงานให้ไล่จับนะจับไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกส่วนมากส่วนมากนี่ก็ปุ่มมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอกปุ่มจับโจรอะไอ้ปุ่มคำสั่งอะมันใช้กว่าจะทันใช้ค่อยไม่ค่อยทันเท่าไหร่โจรก็โคตรโจรโคตรจุกดีอะเอาตรง
คนที่ควรคู่
อดีตโจรยังอายแหละเอาตรง
คนที่เคย
คิดได้ไงเอาโจรมาจับโจร
ว่าฉัน
โอเค ซื้อน้ำเปล่าประมาณเจ็ดขวดพอ
ฉันหวังจะยืนที่ตรง
เอาสักสามขวดปะ
ข้างข้าง
อ่าแล้วไปครับผม ต้องกดย้ำๆนะมันถึงจะหาย ใช่ไหม หายสิ
รู้
หาย
น่าเสียใจเมื่อมัน
โอเค หายเรียบร้อย กดจนหน้าจอจะพัง
แล้วที่
บอกเลยว่าเหงา
กัน
ในวันนี้แก๊งอื่นไปไหนหมด
มีเพียงถ้อยคำส่งท้าย
เดี๋ยวเราไปหาตังค์กันดีกว่าปะ
ที่เคย
เอ่อ
ไม่โตขึ้น
เอาเดี๋ยวจับ
มีแค่
อ๋อ เดี๋ยวมานะผมอยู่บ้านเพื่อนพ่ออยู่ โอเคครับผม รถโดเนท เอ่อ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย โอเค
ความรักมี
ไอ้นนท์ไปไหนแล้วอ่ะ นนท์หายไปไหนอ่ะ นนท์เกมยังวะ
สิ่งไหนเข้ากันหมด
อ๋อเดี๋ยวจับ
ทุกอย่าง
ใครว่าไอ้ควาย
ขอให้
อ้าว ไอ้นี่อยากดังปะเนี่ย
เคยว่าเธอไม่มีเจือ
อ้าว นี่การจับกลุ่ม <laughs> อ่า
ข้างไม่มี
ครับ C
ใด
ซี เอส เอ็ม สามเจ็ด โอเค
ความรัก
มา
ยิ่งกว่า
อยากให้สนองก็พร้อมจัดให้นะครับผม สามเจ็ด โอเค
เปลี่ยนผันรักกัน
อยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
หัวใจ
โอเค มีงานให้ทำอีกแล้ววันนี้
เธอนั้น
หลบหนีเจ้าเจ้าหน้าที่เหรอ โอ้โห
ไปถึงแม้
ไปดิจับดิ รออะไรล่ะ
ไม่เปลี่ยน
แม่
และ
งอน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 
ได้เพียง
เขาอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย
เหมือนเดิม
น่ะ แก๊งเดียวกับไอ้พวกนั้นไหม ทับ ทับ เอ่อ C U F F เอ่อ สามเจ็ด สามเจ็ด โอเค โอเค คุณต้อง เอ่อ อิน อะไรเนี่ย
ไว้ใต้รอยยิ้มที่ให้ไป
น่าจะอยู่ใกล้นะ แบบ ถ้าอยู่ใกล้อะไรเงี้ย เออ อุ้ย ไปฝั่งนู้นเหรอ เราต้องรัดแล้วล่ะ ดูจากทรง เอ้า
เรื่องความรู้สึก
ทำไม ทำไมมันจับกันหลายคนจังวะเนี่ย จะจับใครดีเนี่ย
จนใจ ปวดร้า
มา
ว
ไปโจรไปไกลแล้วผมว่า ไม่น่าทันแล้วแหละ ไป เดี๋ยวเราไปจับดีกว่า อ๋อเดี๋ยวจับนะฮะ คือจับ จับ ถ้าจับไม่ได้จะเอาหน้าที่ไหนไป ไปดูผอเนี่ย เอ้ย ผบเนี่ย โดนจับแล้วเหรอ โดนแล้วเหรอ เอ้า น่าจะยังมั้ง
ขอให้ความ
เอาง่ายๆคือ เอ้ย
ยิ่งกว่าที่
ไม่ใช่ไอ้นนท์นะ ที่สร้างปัญหาให้ผบเนี่ย
นั้นดีกว่าฉันทุกอย่างให้เขาคอย
เออ อุ้ยทำไมมันกระตุกจังอ่ะ โอ้ยกระตุก กระตุกเกิน กระตุกเกิน โอ้โห โอ้เละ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 
ที่ฉันเองไม่
โอ้โหโห
ให้เธอ
บอกเลยว่า โอ้มาจุกเฉยเหรอ จุกเหรอ จุกเหรอ
ไม่ต้องผิด
ไปไหนแล้วเนี่ย น่าไปทางนู้นแหละ
ไม่เหมือนความหลังที่เธอเคยพบเจอ
โอ้จับยากจังวะไอเนี่ย
ให้
จับโคตรยากอ่ะไอ้
ได้
โจรแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาจริง
เสมอถึงแม้ฉันยังมีแต่เธอ
อ่า
และรักได้เพียงแต เธอยังเหมือนเดิ
เออคืออะไรอ่ะ
ม
อิน อินดัตเหรอ ลงรถใช่ปะ โอเค โดนจับแล้ว
ให้เธอนั้นได้
เออ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค
ฉันยัง
เอ่อ เห็นนนท์ไหม
และรักได้เพียง
เฮ้ย มันไปอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย ทำไมมันจับไม่ได้ พี่เริ่มเปิดช่องนี้ตอนไหนอ๋อ สองปีก่อนครับ ปีก่อนนั่นแหละ ได้ปีก่อน สองปีก่อนนั่นแหละ เฮ้ย นนท์หาย เอ้า ผมจับไม่ได้ ทำไมผมจับไม่ได้อะ ทำไมผมจับไม่ได้อะ ทำไมผมจับไม่ได้ เออ ทำไม เอ้า โอ้โห ครับ T A S E R Taser ไป โดนคนเละเลยเรา สาหัสเลยเรา ตรงไหนเนี่ย มันจะมาอีกปะ น่าจะมาอีกนะ ผมคิดว่า โอ้ย โดนยิงผม ยิงโดนผมมันโหล โอ้ จ่า จ่าโดนยิงผม ใช่ไหม โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษ โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ก็เข้าไปอยู่ในตอนที่
ขอโทษครับ ขอโทษครับ โอ้
วันที่เธอไม่เหลือใครวันที่เขาไม่เห็นค่า
โอ้ย โดนอีกแล้วนะฮะ อื้อหือ โดนอีกรอบ อ๋อครับ สู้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 โอ้ย จับสิ จับสิ โดน เอา ยิงไม่โดนอีก โอ้โห ใครยิงโดนฉันอีกวะเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมยิงโดนแต่ฉันวะเนี่ย โอ้ย เจ็บนะเฮ้ย โอ้ ฝึกปืนไปดีวะเนี่ย โอ้โห โดนอีกละ เรา
มองสายตา
โอ้ย หลักอ่า sorry sorry เอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ช่วยมองฉัน
โอ้ย ยิงไม่ทัน โอ้โห ไวมาก ไอ้นี่ มันกะจะฆ่าตำรวจเลยเหรอ โอ้โห ต้องวิสามัญอย่างเดียวตอนเนี้ย
และคงไม่จำ ไม่แค่ว่าใครจะยอมรับ
มาดิ
แค่เธอ
คือผมจับไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจับตายเลยดีกว่า เอาง่าย จับตายเลยไหม เนี่ยจับตายเลยป่ะ แม่งเกิน เกินไป นนท์ไม่อยู่เนี่ย นี่แหละนะ ถ้าตำรวจดิ ถ้าตำรวจ ถ้าเราเป็นอย่างเงี้ย ประชาชนก็เล่นแบบเนี้ย แล้วจับไงวะเนี่ย อ๋อ โอ้ย โดน โดนไหม ไม่โดนฮะ โอ้ย โดนยิงอีกแล้วเรา อะไรวะเนี่ย
เป็นเธอ พร้อมมาได้เสมอ
โอ้ย โดนอีกเม็ด โอ้โห เจ็บ เจ็บเหลือเกิน
คนนั้นดีและไม่ทำเธอเสียใจ ก็จะปล่อยเธอฉันไม่รู้ เขากลับมาทำไม
โดนไหมโดนไหม โดนหรือเปล่า
ได้ใช่ไหม
รถผมเห็นจอดรถอยู่ตรงนั้นนะ
ชนะ
เดี๋ยวขอไปเช็คดูก่อน
ก็ช่วยรักษาใจ
อ๋อ
เจ็บแค่จางหายไม่
ต่อเอ้ยพูดเมื่อกี้พูดอะไรนะเมื่อกี้พูดมันพูดอะไรนะ
ช่วยมองสายตา
โอ้โหมีรถแล้วอืมจับยากเฉยนะจับไม่ได้เฉยนะ ดูหมิ่นเจ้าหน้าที่โดนไปอีกข้อหา
ช่วยมองฉันที
เอ้า โดนจับเรียบร้อยโอเครวบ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 
ตัดใจไม่ลงและคงไม่ทน
โอเค วิสามันเลยวิสามันเลย
แค่ว่าใครจะยอมรับ
อย่ามันจับรถอย่ามันจับรถอย่าให้มันจับรถอย่าให้มันจับรถอย่าให้มันจับรถ จับรถไม่ได้แน่เนี่ย
หัวใจ ว่าอยู่ที่เธอ ตัดใจไม่ลงและคงไม่ยอม ทำไมต้องให้ฉันยอม
เอออะไรวะเนี่ยเอาเอาเอาแก๊งเขียวแก๊งเขียว แก๊งเขียวพัวพันอะไรด้วยเนี่ย
ฉันก็จะบอกรักเธอสิจะห่วงเธอ
เฮ้ย
ก็ไม่แพ้กัน
เฉีย วิสามันไหม ไม่นะอย่าขยับขยับตาย เอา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  เอาเอาเฮ้ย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 เอา
ช่วยมองสายตา
เอาโอ้โดนยิงโอ้ผมโดนยิง ใครยิงผมเนี่ย
หัวใจ ความรัก
โอ้โหมันไล่ยิงตำรวจเลยเหรอ มันไล่ตีตำรวจเลยเหรอโอ้โหไอ้นี่ก็เกิน นี่มัน วิสามันเถอะ
ตัดใจไม่ลงและคงไม่ทำ
วิสามันเลยไหม
ไม่แค่ว่าใครจะ
เฮ้ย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 
ไม่ ถ้าเธอไม่ไป ฉันก็ไม่ไป
วิสามันเถอะ
หัวใจ ว่าอยู่ที่
โอเค
ตัดใจไม่ลงและคงไม่ยอม ทำไมต้องให้ฉันยอมด้วย ถ้าเขา
มันคืออะไรอ่ะอ๋อ
ฉันก็จะบอกรักเธอสิจะห่วงเธอ
อ๋ออ๋อโดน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 โอ้ยตายตายตายโอ้ยโอ้ยทำลายเจ้าหน้าที่ปะเนี่ย โอ้โดนอีกแล้วเออคือใครชนอีกวะเนี่ย
ถ้าเธอไม่ไป ฉันก็ไม่ไปหัวใจ ว่าอยู่ที่เธอ
วิสามันไหม
ไม่ลงและคงไม่ยอม
โอ้โห
ทำไมต้องให้
ขึ้นอีกไหม ยังจะลุกขึ้นอีกไหม
ถ้าเขาจะบอกฉันก็จะบอกรัก
ยังยังไปอีกยังไปอีกมานี่มานี่ไปไหน ไปไหนมานี่มานี่อยู่ไหน วิสามันเลยไหม
ก็ไม่แพ้
วิสามันเลยไหม เอาเอาเอา เอาเอายังไม่อยู่เฉยยังไม่อยู่เฉย ยังไม่อยู่เฉย เอาอีกสักดอกไหมถึงจะชื่นใจถึงจะชื่นใจ อีกไหมตำรวจไม่ได้ เฮ้ย อืม ลุกอีกก็ยิงอีกหลายคดี หลายคดีครับ โอ้ อันตราย โอ้ อันตราย อันตราย <laughs> อันตราย เกือบตายหลาย เกือบตายเพราะเอง เกือบตายเพราะเจ้า เกือบตายเพราะคุณ เกือบตาย เกือบตายเพราะ เพราะเอง
เก็บอารมณ์เก็บเอาเรื่องราวนั้นทิ้งไป
อ่า โอเค โอเค
เก็บเอาแรงที่จะใช้รักไปไว้กับตัวเอง
ขอโทษ อ่าผมขอไปยิง ขอขอไม่ยุ่งละ
ดีกว่าเอาไปเสียน้ำตา เก็บเอาใจเก็บเอารักที่ให้เขาไป เก็บเอาความตั้งใจและฝันที่เคย
เขาลุกมาตี
วาดไว้กับเขา เก็บคืนมาอย่าเปลืองหัวใจ
ฮ่าโอเคครับ ขอโทษ
ฝืนใจเอาหน่อย
โดนเทศนาอีกแล้วเรา
ถึงยังร
นั่นโดนัด่าเออ
กแต่เขาไม่รักเราคงต้องปล่อย
นี่ก็ไม่แปลกนะ พี่เป็นเอฟ
ปล่อยให้เขาไป
บี ไอ เหรอครับใช่ครับใช่ครับ
ดีกว่า
มันติดคุก
แล้
อืม
วมันจะผ่านไปด้วยดี
ต้องไปไอ้นี่อีก โอ้โห
แล้วใจของเธอเปลี่ยนไป
อะไรวะเนี่ย ยิงครั้งเดียวเหรอ คือแบบ อะไรของตำรวจอะ
วัน
อะไรวะ ตำรวจทำอะไรอะ
เขาจะหายไป
อะไรวะ งงอะ
แม้วันนี้จะยังรู้สึก
สองสอง
แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่
ขอไม่ยุ่งละ
ทุกลมหายใจ
เออ สวยพี่ต้องจับคนที่ขนกัญชาแล้ว ใช่ใช่ ขนยาอะไรเงี้ย พวกป่วนเนี้ย น่ารำคาญอ่ะ เอาตรงๆ น่ารำคาญ ก็ปล่อยมันไปอ่ะ เออ จับไม่ได้ด้วยนะตอนเนี้ย เออ เกินไป
ใจเอาหน่อย
ผมมี หน้าที่แค่
ยังรักแต่เขาไม่รัก
หน้าที่สืบ สืบคดี โอเค สืบคดี
เราคงต้องปล่อย
โอเค เอฟ บี ไอ มีหน้าที่สืบคดีเนาะ
ไปดีกว่า
จบนะจบหรือเปล่าเนี่ย คือเมื่อกี้ผมหวังดีไปช่วยเฉย
แล้วมัน
เดี๋ยวขับรถเล่นสักหน่อยละกัน
ผ่านไป ด้วยดี
โอ้ ตอนนี้ใกล้ตายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวลืมกินน้ำ อื้อหือ ไม่นะ ต้องลงไปกินน้ำก่อนดีกว่าแป๊บนึง
ของเธอ
เหี้ย นี่แหละ มัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ คือถ้าสมมติถ้าเขาถามว่าทำไม เอฟ บี ไอ ไม่ทำงาน ก็บอกว่าเราแค่สืบคดี เราทำได้แค่สืบคดี เออ แค่นี้หน้าที่ของ เอฟ บี ไอ ง่ายๆครับ
ไป
คือเราไม่ต้องไปลง ลงทุนจับหรอก ผมว่า
แม้วันนี้จะยังรู้สึก
สืบคดีพอเถอะ
แม้จะยังคิดถึงเขา
สืบ สืบคดีแหละ สืบคดีแหละ ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว
ท้าย
สืบคดีละ ดีแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องไปไอ้ ไล่จับหรอก ถ้าเขาถามว่าเราไม่ทำงาน เอา เรามีหน้าที่สืบคดีครับ
ยัง
เออ หรือจะเถียง หลุดจนได้ โอ้ เอาค้าง เอาดันค้าง
ทุกลมหาย
เอ่อ อยู่หน่วย อยู่หน่วยไหนครับเนี่ย หน่วยไหน ก็ไม่แปลกนะ ตำรวจเข้าข้าง ตำรวจเข้าข้างโจรอ่ะ
ให้ลม
ผมก็ไม่คิดอะไรมาก ทำได้แค่สืบ
สุดท้า
ตอนนี้ผมจับไม่ได้
ย ได้หมดไป
เอ่อ สามสอง
ในตอนนั้น ไม่เจ็บจนเกินรับไหว
อยู่หน่วยไหน
ใจ จนไม่ไหว
อยู่หน่วยไหนหรอ โอเค
เสีย
พี่ไปเปลี่ยนชุดดิ มันได้สวยดี
ฉันเอง
อืม เปลี่ยนเหรอ ที่ไหนอะ
รั
ไปเปลี่ยนที่ไหนเหรอ
ก จึงทำให้เธอ
ขี้เกียจอะ คือตอนนี้ผมจับโจรไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นไร อ๋อ สายลับ ซี ไอ เอ ครับ โอเค
ฉันเอง
สายลับ ซี ไอ เอ โอเค ไปทำหน้าที่ ไปทำหน้าที่ ของเรา
ความตายก็มีความหมายแค่
ของเรา
นั้น ผิดที่ฉันยอม
เราแค่สืบคดี เรามีหน้าที่แค่สืบคดี เรามี เอ่อ หน้าที่แค่สืบ หน้าที่แค่สืบคดี สืบ คดี และแฝงตัว โอเค
ที่ฉัน
ใช่ เอฟ บี ไอ กับ ซี ไอ เอ ก็ทำหน้าที่แค่สืบอะ ส่วนทหารก็ทหารกับตำรวจ จี พี เอส เลยครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว จี พี เอส เดี๋ยว จี พี เอส ส่วนทหารกับตำ ส่วนทหารกับตำรวจก็มีหน้าที่ไล่ ไล่จับโจร โอเค โอเค ผมขอโทษที่ไล่จับนะครับ
อยากให้สิ้นหัวใจ
ขอโทษ ที่ไล่จับนะครับ
สุดท้ายได้หมดไป
ทีนะครับ
ใน
โอเค
ความเจ็บปมความเสียใจ
เอฟ บี ไอ
รักเธอมาก
โอเค ลืมไป
ไป จนจากไป เสี
ลืมไป อ่า เอฟ บีไอ
ย
แค่สืบ
ผิดที่
เอฟ บีไอ
ฉัน
มีหน้าที่สืบคดี
เอ ง
โอเค
ที่เฝ้า
สืบคดี
ไว้
โอเค
ทำให้เธอ
เรียบร้อย
นั้นมอง
แค่เนี้ย ง่ายๆอ่ะ
ไป
ไม่ต้องพูดอะไรมาก
ที่
เบื่อสังคม
ฉัน เอง
เฮ้ย เดี๋ยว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 
ที่
อืม
นั้นของตายก็มีความหมาย
อ่า แล้ว เอฟบี ไอ มันเอาไว้ทำอะไรได้ครับ เอาไว้ เอ่อ
มันผิดที่ฉัน
คอยสืบคดีครับ แล้วคอยดู แล้วคอยดูว่าตำรวจคนไหนแบบยังไงอะ
ให้เธอ
เข้าข่ายแบบ เข้าข่ายร่วมมือกับโจรอะไรเงี้ย เออ น่าจะประมาณนี้ครับ
เก็บ ไว้ มันผิด
คือเรามีแค่หน้าที่สืบคดีครับผม คือไอ้สืบคดีว่าตำรวจมีคนไหน
หัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ
ครับ H E L P
ฉันมองตัว
ปืน โอเคครับ B เอ่อ U T Y อ๋อ ดีค่ะ ดีครับผม ดีครับ B U T Y เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะ ใส่ใหม่อีกรอบ D B U T Y โอเค ของ อ๋อ กำกับของนี่หรอ โอเค ใครก็ได้ขี่ฮอมารับที ตกน้ำ ขี่ฮอมารับทีเหรอ
มันผิดที่ฉันยอม
โอ้ย ทำไมวันนี้มันสวยจังวะเนี่ย
ให้
ทำไมวันนี้มันสวยจังอ่ะ
เธอไป ผิดที่ฉันยอม
โอ้ สวยเกิน สวยเกิน
เธอ เก็บ ไว้
วันนี้ทำไม ทำไมผมสวยจัง สวย สวยจังอ่ะ โอ้โห สวยโคตรๆอ่ะ
เห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่
คือเอ่อ
ใจ
ทำไมวันนี้นาวิไปฝึกยิงปืนมาใหม่นะ นั่น
ตัวเธอ
โอเค อออเดอะจับ ฮ่า
ไป
คือ เอ่อ ใครก็ได้ขี่ฮอรับที ตอนนี้อยู่ เอ่อ ตอนนี้ติดอยู่กลาง เอ่อ กลางทะเลเนี่ยโหล ใครก็ได้ขี่ฮอมารับทีโหล แจ้งอีกครั้ง ขี่ฮอมารับที ขี่ฮอ มารับที มารับที
เวลาก็ยังผ่านไป
ขี่ฮอมารับที เอ่อ
จะมีใครบ้างไหม
ตอนนี้อยู่เอ่อสนาม สนามเอ่อสนามบินเอ่อ F S F ใช่ไหม สมสนามบิน S F
รักกัน
ตรงเอ่อ ตรงบันได
ยังคงเหงา อยู่ตรงนี้
บันไดเอ่อโอเค ตรงบันได
ยังคงเหงา
โอเคหวัดดีหวัดดีครับหวัดดีครับวันเกมเมอร์ทีวีสวัสดีครับ ใครก็ได้มารับที โอ้ยวันนี้มันสวยจังวันเนี้ย สวยไปไหนวะเนี่ยวันเนี้ยโอ้ย ใครก็ได้ช่วยผมที ผมติด ผมไปไม่ได้ฮัลโหลใครก็ได้มาช่วยผมทีฮัลโหลใครก็ได้ ฮัลโหล ผมยังตังหารักแท้ไม่เจอเลยโอ้ช่างมันรักแท้ ตอนนี้สนใจรักแจ๊ะๆก็พออะแหมเราเนี่ยก็ร้ายนะ แป๊บนึงนะ ใครทักมาวะ